สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนิสิตม.ทักษิณนะคะ มหาวิทยาลัยเขตสงขลาค่ะ วันนี้นะคะได้ลงพื้นที่มาสอบถามท่านกำนันของตำบลเกาะแต้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ท่านกำนันแนะนำตนเองได้เลยค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับ ท่าน นักศึกษานะครับของมหาลัยทักษิณ สงขลานะครับ กับผมนายยาโกบดาบดำ ชื่อเล่นว่ากำนันโกบนะครับกำนันตำบลเกาะแต้ว นะครับ ก็ดำรงตำแหน่งมาประมาณ10กว่าปี10 15 ปีนะครับ ประมาณ แล้วก็ในตำบลเกาะแต้วนะครับ มีประชากรอยู่ทั้งหมด 10,000 กว่าคน แล้วก็ ประเภทชายหญิงก็หญิงมากกว่าเพศชายตอนนี้ครับในชุมชนในตำบล ก็ในชุมชนตำบลเกาะแต้ว ความเป็นมาแต่ก่อนนะครับ หมายถึงว่ามีคนพี่น้อง ได้อพยพ หมายถึงว่าต่างถิ่นจากอำเภอสิงหนคร คืออำเภอ สทิงพระอะไรละแวกใกล้เคียงนะครับ ได้ย้ายมาอยู่ในถิ่นฐานตำบลเกาะแต้ว ได้มาทำมาอาชีพเส้นทางผ่านเขาเรียกว่าเส้นทางผ่านในการค้า และก็ในส่วนหนึ่งตำบลเกาะแต้วที่เป็นตำบลเขาเรียกเกาะแต้วจริงๆ อยู่ที่พื้นที่หมู่ที่ 6 ในตำบลเกาะแต้ว นะครับ เกาะแต้ว ไม่มีเกาะนะครับ แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ว่ามันเป็นกลุ่มเป็นเกาะ หมายถึงว่าเป็นความสามัคคีกลมเกลียวกัน ไม้แต้วเขาเรียกว่าเป็นไม้แต้ว เลยความเป็นมาเขาเรียกว่าเกาะแต้ว
ก็คือไม้แต้วนี่ก็คือเป็นจุดเด่นจุดลักษณะของเกาะแต้วใช่ไหมคะเลยเอามาเป็นชื่อของ
ครับ ชื่อของตำบลที่จริงเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่เกาะกลุ่มกันไว้ ครับเลยเขาเรียกว่าเกาะแต้ว ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ในส่วนหนึ่งของตำบลเกาะแต้วนะครับพี่น้องประชาชน ทำอาชีพเกษตรเป็นส่วนมาก ก็ ทำอาชีพสวนยางและก็ปลูกผัก อะไรต่างๆ แล้วก็รองลงมาก็รับจ้าง ทั่วไปนะครับ ก็รับราชการ ในส่วนตำบลเกาะแต้วเรามีพื้นที่ เพียงพอในการประกอบอาชีพของพี่น้อง ทำการเกษตร ในส่วนหนึ่งและก็พี่น้องอยู่ร่วมกันด้วยกัน เรามีอยู่สองศาสตร์ศาสนาพุทธและก็อิสลาม หมายถึงว่าตำบลเกาะแต้วเนี่ยมีศาสนาพุทธกับอิสลามเนี่ย คนละครึ่งกันอย่างละครึ่งกันเลย ผสมผสานกันอยู่ ก็เราอยู่ร่วมกัน ก็ถือว่า เราอยู่ให้เกียรติกันเคารพกันทำมาร่วมกัน ด้วยความสามัคคีอย่างตำบลเกาะแต้วอะครับอย่างของคนเกาะแต้ว ส่วนนี้นะครับตำบลเกาะแต้วเรามีพื้นที่ ส่วนราชการ เรามีพื้นที่ บ่อขยะ เรามีพื้นที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดอะไรต่างๆ ส่วนราชการนะครับ ก็มีหน่วยงานที่ว่าเกี่ยวข้องอยู่หลายส่วน ครับ
แล้วก็ ท่านกำนันเนี่ยค่ะมีแผนว่ามีการวางแผนไหมคะว่าเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนในอนาคตจะเป็นอย่างไรมากยิ่งขึ้น
ครับอันนี้นี่ขอขอบคุณมากครับ ในส่วนนี้ครับผมมีแนวทางการแผนตำบลดีกว่าที่มีอยู่ อยากจะทำอยู่ตอนนี้ครับ เพราะว่ามันผมกล่าวมาแล้วว่ามีบ่อขยะ เรามีพื้นที่บ่อขยะ แต่ว่าในชุมชนไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ แล้วไม่หนำซ้ำมีผลกระทบให้กับพี่น้องอีกที่เรามีอยู่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม พี่น้องทำกินในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงไม่สามารถทำกินได้ตอนนี้ครับ เลยคิดว่าอย่างนี้ครับ เรามีวัตถุดิบที่ว่าสามารถ ทำกลุ่มหรือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนให้กับช่วยเหลือในชุมชนได้นะครับ ในเรื่องนี้ผมคิดว่าเกี่ยวกับ การกำจัดขยะแล้วเอามารีไซเคิลเกี่ยวกับ ทำอะไรก็ได้ในส่วนหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าจะทำน้ำมันดีเซล เพราะว่าน้ำมันมันแพง เรามีวัตถุดิบบ่อขยะเนี่ยเป็นถุงพลาสติกเป็นถุงเนี่ยเยอะ นะครับ แต่ว่าเราไม่มี เงินทุน ในการเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับเครื่องจักรใหม่ๆเอามาใช้ ให้กับชุมชน และก็ในส่วนนี้ที่คิดอยากทำเพราะว่าอยากให้ชุมชนเนี่ยมีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องด้วยนะครับเพราะปัญหาขยะนี่เป็นมานานแล้ว ปัญหาขยะแต่ละครัวเรือนแต่ละชุมชนหรือในพื้นที่เยอะนะครับ ผมอยากให้เนี่ยแผนอยาก ในการกำจัดขยะนะครับ
แล้วก็ท่านมีวิธีการอย่างไรบ้างคะที่จะเผยแพร่ตำบลเกาะแต้วเนี่ยค่ะให้ เหมือนว่าให้กับประชาชนภายนอกที่อาจจะไม่ได้รู้จักตำบลนี้ได้รู้จักค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งเรามีที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวที่น่ามาชมเที่ยว ก็เรียกว่าชมเที่ยวถิ่นเกาะแต้วอะครับ ชมเที่ยวกินถิ่นเกาะแต้วนะครับ ที่ผ่านมาก็มีโครงการของเทศบาลผ่านมาแล้วเหมือนกัน งานเที่ยวชมกินถิ่นเกาะแต้วครับงานสองศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทให้พี่น้องละแวกใกล้เคียง หรือว่าพี่น้องต่างจังหวัดต่างพื้นที่ได้รู้จักในตำบลเกาะแต้วเรามีอะไรบ้างในส่วนที่ว่า ให้มาเที่ยวนะครับ เรามีชายทะเลที่หาดสวย นะครับหาดทะเลบ้านบ่อยเขาเรียกว่าบ้านบ่อย มันมีประวัติที่เป็นมาด้วยบ้านบ่อยนะครับ แล้วก็มีอ่าวไทยที่กว้างดูกว้างตานะครับ ในส่วนนี้ประชาชน ก็ทำมาหากินประมงในเขตของบ้านบนนะครับ เรามีเรือบริการเที่ยวตกปลาอะไรด้วยนะครับ ในท่องเที่ยวนะครับ และเป็นกลุ่มอนุรักษ์อีกส่วนหนึ่งของการประมงครับ
คือว่าตำบลเกาะแต้วนี่เป็นตำบลที่น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือมีทั้งสองศาสนาที่มาอยู่รวมกันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันผู้หนูที่ได้สัมผัสมานะคะคือตำบลนี้เป็นตำบลที่สองศาสนาก็จริงแต่ว่ามีการ
ครับ ครับ ครับ
ให้เกียรติกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเคารพซึ่งกันและกันนะคะหนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีแบบชอบมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
และส่วนผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลที่ขึ้นชื่อเลยอะค่ะที่แบบนักท่องเที่ยวมาแล้วไม่ควรจะพลาดที่จะได้ชิมอาหารเหล่านี้ค่ะ
คือตอนนี้เรา ถ้าว่าในส่วนที่ว่าเป็น ตอบจริงๆเรายังไม่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารนะครับตอนนี้กำลังผลิตเขาเรียกว่ากำลัง
อื ม
จัดอยู่ในเรื่องของเตรียมการนะครับและก็เรามีวัตถุดิบที่ว่าในพื้นที่เช่นนะครับกลุ่มเครื่องแกงเรามีกลุ่มเครื่องแกงของหมู่ที่6นะครับตอนนี้ และก็มีกลุ่มทำขนมพื้นบ้านนะครับและก็กลุ่มไข่เค็ม ใบเตยกะทิสดนะครับและก็กลุ่ม ปลาเค็ม นะครับซึ่งที่มีวัตถุดิบอยู่ในพื้นที่ที่มีกลุ่มอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าพี่น้องมาเที่ยวชมถิ่นเกาะแต้วก็ไปชายทะเลมีปลาเขาเรียกปลาเค็ม ปลาเค็มที่เป็นกลุ่มของอาชีพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และก็ในส่วนของกลุ่มเครื่องแกงนะครับเรามีอนุรักษ์ให้พี่น้อง ปลูกพืชผักที่ว่าสามารถขายกันเองได้นะครับในหมู่บ้าน เช่นตะไคร้อะไรต่างๆเราเอาในพื้นที่นะครับส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องด้วย และก็ที่เด่นอยู่ผมคิดว่าถ้ามาเกาะแต้ว ต้องกินมะพร้าวน้ำหอมด้วย นะครับมะพร้าวน้ำหอมนี่ผมคิดว่า หอมหวานอร่อยนะครับต้องเกาะแต้ว
อืม
นะครับ ครับ
ค่ะหนูขอขอบพระคุณท่านกำนันมากเลยนะคะที่สละเวลามาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์หนูได้เอาไปใช้ในการศึกษาต่อด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนิสิต ของ ศึกษารายวิชาท้องถิ่นศึกษาค่ะวันนี้นะคะจะลงสัมภาษณ์ ผู้ช่วยของกำนันค่ะ และก็จะมีท่านสารวัตรใช่ไหม
ครับผม อืมปรส
ก็อยากจะให้ท่านแนะนำชื่อของตัวเอง
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางหวันยอแก้วสุวรรณนะคะลำนะมีตำแหน่งเป็น ผู้ช่วยฝ่าย เป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครองค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเชหมาดยีหวังเจริญ เป็นสารวัตรกำนันตำบลเกาะแต้วครับ
สวัสดีครับ ผมเอกพลหยีหวังเจริญ เป็น พลส ของตำบลเกาะแต้ว
ค่ะคำถามแรกนะคะคือแบบว่า มีวิธีการอย่างไรบ้างคะในการเผยแพร่ตำบลของตำบลเกาะแต้วอะค่ะให้เป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอกมากยิ่งขึ้น เพื่อให้บุคคลภายนอกเนี่ยค่ะ สามารถเห็นถึงความโดดเด่นของตำบลเพื่อจะได้มาเที่ยวชม
ค่ะก็อันดับแรกก็คือทางโซเชียลนะคะทางเฟซทางออนไลน์แบบนี้ค่ะทาง Facebook ค่ะก็ตำบลเกาะแต้วเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยก็มีประชาสัมพันธ์ช่องทาง Facebook ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็น เชิงการท่องเที่ยว เป็นสินค้าของแต่ละหมู่บ้าน โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมฮานสองสามนะคะ ช่วงที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะจะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม ด้านวัฒนธรรม ด้าน สินการจำหน่ายสินค้าของแต่ละหมู่บ้านนะคะไม่ว่าในเฉพาะของหมู่10เนี่ย หมู่10ที่กำนันเป็นฝ่ายรักษาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เนี่ยเป็นขึ้นชื่ออยู่ก็ไข่เค็มกะทิสดใบเตยนะคะก็จะเป็นไข่เค็มและก็ไข่ครอบนะคะ และก็ เหมือนประเภทของหมู่ที่3เนี่ยจะเป็นประเภทของจักสานนะคะเครื่องจักสานเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อ หมู่ที่4เนี่ยเป็นการทำขนมไทยนะคะ หมู่ที่6เนี่ยจะเป็นเครื่องแกงตำมือนะคะ หมู่ที่7เนี่ยจะเป็นพวกจักสานด้วยจักสานกระเป๋า กระเป๋าจากอะไรเขาเรียกว่า พลาสติกกระเป๋าพลาสติกนะคะ หมู่ที่8เนี่ยจะเป็นอาหารทะเลนะคะ หมู่ที่8หมู่ที่9เนี่ยจะมีทั้ง ชมรมสุขภาพนะคะ ชมรมสุขภาพ หมู่ที่10ก็จะเป็นไข่เค็มใบเตยนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมี ชายเลบ่ออิฐเนี่ยชายเลบ่ออิฐก็เป็นขึ้นที่ขึ้นชื่อของตำบลนะคะ จะรู้จักกันมากไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยว วิถีชุมชนเนี่ย และก็อีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งก็จะเป็นวังบัว วังบัวเนี่ยจะอยู่ที่หมู่ที่7นะคะ แล้วก็วังเรือเนี่ยวังเรือเนี่ยอยู่หมู่ที่3นะคะ แล้วก็ วัดสามกองอยู่หมู่ที่2วัดสามกองเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า เป็นโบสถ์ เนี่ยช่วงสมัยรัชกาลที่2และที่3เนี่ยประติมากรรมของเขาเนี่ยจะหาดูจะไปดูได้ค่ะ
วัฒนธรรมประเพณีของคนในตำบลเนี่ยค่ะ ส่วนมากเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
วัฒนธรรมประเพณีเนี่ยจะเป็นทั้งสองศาสตร์นะคะ ส่วนไทยพุทธเนี่ยก็จะมีการทำบุญไม่ว่าจะเป็นทำบุญเดือน 10 ทอดกฐิน ชักพระเนี่ย แล้วก็เขาเรียกอะไร ลอยเล ลอยแพ ลอยแพเนี่ย ส่วน
ประเพณีลอยแพ
ไทยพุทธนะคะ ประเพณีลอยแพ ส่วนอิสลามเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะทำบุญกุโบร์ วันฮารีรายอเนี่ยค่ะ กิจกรรมฮานเมาลิดเนี่ยค่ะ
มีการกำจัดขยะภายในตำบลยังไง
ส่วนการกำจัดขยะในตำบลเนี่ย แต่ละหมู่บ้านเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับถังขยะในการคัดแยกขยะ จะสังเกตได้ว่าในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีแต่ละจุดแต่ละจุดของแต่ละหมู่อะนะ ของการแยกขยะ ไม่ว่ากับขยะเปียก ขยะแห้งนะคะ แล้วก็
ที่วางขยะ
ที่วางขยะเนี่ยค่ะ แล้วก็ในแต่ละหมู่เนี่ยจะมีการทำถังขยะเปียกเนี่ยให้ลูกบ้านเนี่ยแต่ทุกหลังนะคะ ไปเพื่อคัดแยกขยะก่อนที่จะทิ้งค่ะ
มีลักขโมย มีโจรอะไรเข้ามา ศูนย์นี้จะรับเรื่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็คนที่รับผิดชอบอยู่ตรงนี้ จะออกไปดูเหตุที่เกิด ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ ลักขโมย หรือทำร้ายร่างกาย หรือเกี่ยวกับเด็กอะไร เกี่ยวกับเด็กติดยาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนู่นนั่นนั่นนี่เนี่ย ไอ้พวกนี้ถ้าเขาแจ้งมาผ่านศูนย์แล้ว คนที่ศูนย์ คนที่รับผิดชอบอยู่ที่ศูนย์นี่แหละ จะออกไปดูแล จะออกไปช่วยเหลือ จะออกไปจับกุม ไปห้ามปราม อย่าให้มันเกิดถึงขั้นที่ว่าเสียชีวิต อันนี้เรามีประจำอยู่แล้ว อันนี้มีทั้งเดือนทั้งปี แล้วก็ในหมู่บ้านลาวก็มีคนของเราเข้าไปตรวจสอบดูแล เวลาเหตุเกิดตอนกลางคืนอะไรก็มี แล้วก็ตำรวจก็มาร่วมด้วย
ขอบคุณข้อมูลมากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จังหวัดบางกำนันเหมือนกัน
<laughs>